สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ในทุกวันอาทิตย์นะคะ ในหมู่บ้านที่สายรุ้งอยู่นะคะ ก็จะมีพระนะคะเดินมาบิณฑบาตนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนทุกท่านนะคะมารับพรพร้อมๆกันค่ะ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
หลังจากใส่บาตรเสร็จรับพรเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวไปกรวดน้ำพร้อมๆกันค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาชมคลิปถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆ ขับกลับเข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ได้รับทรัพย์คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ รวยๆทุกคนนะคะ